สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายไก่จะตำแตงให้กินนะคะ มา มาตำแตงกันค่ะ มาตำแตงกันนะคะ พริกกระเทียมก็เตรียมไว้แล้วค่ะ แตงแตงก็สับไว้แล้วนะ มาตำแตงกันนะคะตำแตง ตำแตงอร่อยค่ะ ตำแตงอร่อยนะคะ กินตำแตงกับยายไก่ค่ะ นานๆกินทีจ้าพี่น้องจ๋าตำแตงนะคะตำแตง ตำพริกตำกระเทียมก่อนค่ะ ตำพริกตำกระเทียมก่อนนะจ๊ะแล้วก็มาใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศ ตำไม่ยากหรอกตำแตงทำไม่ง่ายใส่น้ำปลาแดกปลาร้าลงไป ใส่หมดนี้เลย จะเค็มไหมเนาะ เออมีลูกมะกอกใส่ลงไปใส่ลูกมะกอกไป ชูรสชูรส ผงนัวค่ะผงนัว มะนาว มะนาวด้วยค่ะมะนาว ใส่มะนาวลงไป น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ แตงที่เราสับไว้นะใส่ลงไป ตำแตงอร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ มากินตำแตงมากินตำแตงกับยายไก่นะคะอร่อย โอ้ยน่ากินมากเลยตำแตงเดี๋ยวขอช้อนชิมหน่อยแซ่บขนาดไหน ขอช้อนชิมหน่อยค่ะตำแตงยายไก่นะคะ เป็นตาแซ่บโอ้ยนัวนัว เดี๋ยวชิมก่อน เพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าแล้วไม่ต้องใส่น้ำปลาเดี๋ยวจะเค็ม อร่อย เติมน้ำมะนาวอีกหน่อย ใส่ทั้งเปลือกเลยน้ำมะนาว อร่อยมากนะคะเดี๋ยวเติมน้ำตาลไปอีกนึง ตำเปรี้ยวหวาน ตำแตงเปรี้ยวหวานอร่อยนะ ยายไก่จะตำแตงเปรี้ยวหวานค่ะ อร่อยมากนัว ตำแตงนี่มันเป็นน้ำเนาะ รสแซ่บนะจ๊ะตำแตงเปรี้ยวหวานยายไก่ค่ะ อร่อย เติมน้ำมะนาวอีกนิดนึง เติมน้ำมะนาวอีกนิดอีกนิดนึงค่ะ ตำแตงเปรี้ยวหวานอร่อยนะคะมากินกับยายไก่ค่ะ แซ่บหลายเด้อ ต้องตำออกเปรี้ยวหวานถึงจะอร่อย ตำแตงนี้ต้องตำรสเปรี้ยวหวานนะจ๊ะถึงจะอร่อยจ้ะ นัวนัว ขอชิมหน่อย ได้ที่หรือยัง อืม อร่อยมากนะคะตำแตงตำรสเปรี้ยวหวานจ้ะอร่อยอร่อยมามากินด้วยกัน มาจ้าพี่น้องมากินตำแตงกับยายไก่นะคะโอ้ยมันเป็นตาแซ่บด้วยพี่น้อง ตำแตงยายไก่สุดยอดเลยค่ะ ตำแตงต้องตำรสเปรี้ยวหวานนะคะถึงจะอร่อย มามาดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหน อร่อยนะคะโอ้ยน่ากิน น่ากินมากนะคะตำแตง ตำแตงยายไก่ค่ะอร่อย น้ำลายไหลเลยค่ะพี่น้องจ๋าน้ำลายไหลเลยนะคะ อร่อยอร่อยน้ำกันค่ะ โอ้ยแสบแห้ง ใส่ลูกบักกอกหน่วยนึงแซ่บแซ่บนัวนัว มากินน้ำกันค่ะพี่น้องมันแซ่บด้วยค่ะมันแซ่บ เป็นยังไงคะ ตำแตงยายไก่ค่ะตำแตงยายไก่ อร่อยเข้มข้นนะคะ ตำแตงยายไก่น่ากินไหมคะ น้ำนัวนัวเด้อน้ำบักกอกมันนัวเด้อพี่น้อง ใส่บักกอกน้ำมันจีนัว ใส่มะกอกด้วยค่ะมันจะนัวนะคะน่ากิน มากินตำแตงกับยายไก่นะคะตำแตงนัวๆค่ะ อร่อยด้วยกันนะคะ บ๊ายบายถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะบ๊ายบายขอขอบพระคุณนะคะขอขอบพระคุณค่ะ